เราจะถ่ายเลอาไปโรงเรียนนะคะ
Really Happy birthday.
มามีไปด้วยมามีไปด้วยมามีไป ด้วยโอเค
Mommy is here. What happened to you today? Oh, why?
มามีไปอุ้ย
Jesus love me มามี on Jesus love me for you ไหม
มามี
เรียนนะ โอเคโอเคโอเคไปไป
กุ้งกับไก่กดเด กดไก่ขนมนะ
วันนี้เลอาก็ตื่นสายเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวต้องไปปลุกเลอาแหละโอเค เลอาลี Really Happy birthday.
Happy birthday, darling.
Happy birthday, darling.
<laughs>
Happy birthday, Lily. Happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Come.
Wake up.
Wake up.
Okay, you go to school now, okay? Then you eat your breakfast, okay?
Okay, come.
Give Nana a kiss. Give Nana a kiss first.
Give Nana a kiss.
Give Nana a kiss.
Kiss.
Kiss, kiss Nana. Kiss Nana.
Kiss Nana, kiss Nana. Do it? Okay.
He's smiling.
Okay. Good girl.
Momster EP นี้นะคะ เป็น EP ที่ธรรมชาติสุดๆ เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนเช้า และทีมงานก็มาถึงแล้ว อาบน้ำเพิ่งเสร็จ ผมยังไม่แห้ง ตื่นเช้าลงมา อุ้มลูกลงมาป้อนยาป้อนข้าว มันก็เลยจะวุ่นๆนิดนึง เพราะว่าวันนี้เราจะถ่ายเลอาไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย บังเอิญว่าวันนี้เป็นวันเกิดเลอาด้วย ก็เลยแบบจะเตรียมเค้กไปนิดหน่อยไปให้คุณครูเขาเป่าให้เลอาในห้องเรียน แล้วก็จริงๆแล้วอะเลอาไปโรงเรียนมาน่าจะประมาณเดือนกว่าๆได้แล้วแหละ ก็วันแรกที่ไปก็คือร้องไห้ ถีบดิ้นไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยร้องจนคุณครูต้องโทรมาบอกว่าแบบคุณแม่มารับลูกเร็วขึ้นนิดนึงนะคะ พอวันที่2เราก็ลุ้นเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะจะมีใครแบบโทรมาให้เราไปรับหรือเปล่า สรุปวันที่2ผ่านนะคะ ก็คือไปรับตอนเที่ยงตอนเลิกเรียนพอดีสรุปเลอาร้องไห้ประมาณแบบ 4-5 วันเนาะแล้วก็หลังจากนั้น แป้งก็บินไปเมืองนอกแล้วไง
ลูกก็เลยรู้สึกว่าแบบอยู่บ้านก็ไม่มีหม่ามีป๊าป๊าไปโรงเรียนก็มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เริ่มโอเค แล้วตอนนั้นก็ให้คุณตาไปรับอะไรอย่างเงี้ยนางก็ happy มีความสุข
แล้ว feel วันแรกคุณแม่เป็นไงแบบที่รู้ว่าลูกต้อง
คุณแม่อยากจะร้องไห้ วันแรกที่ไปส่งก็คือเรายังไม่บินไง วันที่2คือเราไปส่งแล้วเราบินเลย แล้วเหมือนเราก็บอกลูกบอกว่าเดี๋ยวแม่จะไม่อยู่นะ เดี๋ยวมามีจะไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย วันนั้นลูกดิ้นถีบตัวแบบสุดฤทธิ์แบบไม่เอาเลยไม่เอาโหตอนนั้นคือแบบจะขาดทำยังไงดีนะ แต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ เลอาก็แบบพอกลับมาเลอาก็มาเล่าว่าเลอามีเพื่อนพูดถึงตลอดแล้วก็คือเราเห็นพัฒนาการที่เปลี่ยนไปของเลอาเยอะมาก คือกินข้าวเองแล้ว ปัจจุบันนี้เล่นเยอะขึ้น พูดเยอะขึ้น ก็เป็น decision ที่ดีนะ ที่เราพาเขาไปโรงเรียน เดี๋ยวให้ดูเค้กดีกว่าวันนี้ที่จะเอาไปให้เขาเป่า ให้แบบให้คุณครูไปเป่าเป่ายังไง แล้วมันปักเทียนตรงไหนวะเนี่ย ประมาณนี้ ตอนนี้เลอาขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวอยู่แล้วหลังจากนี้เราก็จะไปส่งเลอาที่โรงเรียนกัน โอเค ไปโรงเรียนไหม ไปไหม นี่วันกันไปไหม มามีอุ้มอยู่ไปไหมไปโรงเรียนไหม
มาไป
ทำไมฮ่าฮ่าหัวเราะสิหัวเราะ
ไม่เคย
You go blow cake.
You go Beautiful cake, darling.
Your friend sing happy birthday to you too.
Okay. Happy birthday to Leah. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to who?
To who?
Leah. Yeah?
มามีไปด้วย โอเค
มามีไปด้วย
Yeah, you go.
โอเคมามี love you.
Okay, let's go.
มามีไปด้วย
Yeah, mommy's here.
มามีไปด้วยมามีไปด้วยมามีไป ด้วยโอเค
Mommy's here. What happened to you today? Oh, why? Why? For you, okay?
โอเค
Okay.
You come back, you see นะ
มี
What's wrong with you? Oh, tearing.
มาบ้า
Teacher Connie, go see Teacher Connie, okay?
มาก็ดีดีก็ดี
At home, so she doesn't want to go.
มามีไปด้วย
มามีไปด้วยค่ะ
Okay.
Okay, Mommy and Papa send you, okay? Okay. The Jesus love me ไหม You want Jesus love me?
มามีไปด้วย
Jesus love me, Mommy on Jesus love me for you.
Jesus loves me,
This I know from the Bible tell me so. Smile. Okay, ready?
มามีไปด้วย
มามีไปด้วย ไปหา Teacher Connie ก็ได้ไปหาพี่ปู โอเคไหม
มาบ้าพี่บัว
โอเคอ่ะฟัง
มามีอุ้ม
But if the music finish, then she will start.
มามีไปด้วย
มามีไปด้วยนี่มามีไปด้วยแล้วเดี๋ยวมามีมารับ โอเคไหมคะ แป๊บเดียวเอง
มามีไปด้วย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
มามีไปด้วย
ถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึง
มามีอุ้มมา
ถึงแล้ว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  ถึงแล้ว
Mommy will carry, mommy carry.
เลยอ่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว โอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวโอ้ว้าวเดี๋ยว
Here. See?
มามีอุ้ม
เพื่อนเยอะมากเลย
They're climbing onto the tree.
เนี่ย Teacher คอนนี่อยู่นี่อุ้ยอายะหะเลยอะอายะหะไหม
มามี
แล้วนั่นอายะหะไง
น้องไงมามีไปด้วย มามีไปด้วย
วันนี้ร้องไห้แหละ อ่ะต้องโอเค let's go let's go เดี๋ยวมามีมารับนะ โอเค
See you.
I don't know what's wrong with her. Okay. Party time. มามีไปส่งโอเค bye bye. โอเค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  bye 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 เลยอาลี วันนี้ร้องไห้เยอะเป็นพิเศษ ฟังจากเสียงเงียบแล้ว คิดว่าน่าจะโอเค เขาบอกว่าเวลา drop off ก็คือให้สั้นที่สุด แล้วถ้ารอก็คือปล่อยเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะมัมมี่ก็จะไปรับเลอาแล้วเนาะ เราก็อยากจะไปรับก่อนผู้ปกครองคนอื่น ลูกเราจะได้รู้สึกว่า มัมมี่มาแล้วจำได้ไหมสมัยที่เราเด็กๆเนี่ย เวลาถ้าผู้ปกครองมารับเร็วเราจะรู้สึกดีใจเป็นพิเศษ เดี๋ยวเป็นจอดรถรอเลย
คิดว่าเลอาจะหายจะหยุดร้องยังคะ
หยุดแล้ว นี่คุณครูเขาก็ส่งมาหาว่าแบบหลังจากเข้าไปก็คือเล่นแล้ว คือที่เลือกโรงเรียนเนี้ยเพราะว่าเป็นโรงเรียนที่แบบไม่ได้ใหญ่จนเกินไป แล้วพอเรามาถึงก็คือเหมือนแบบในคลาสก็มีเด็กไม่กี่คน แล้วมันก็ดูแลทั่วถึงใกล้บ้าน ยังไม่เลิกนะคะ แต่ก็รอก่อน มีความสุขมากเวลามารอรับลูก มาแล้ว Hello darling. Hello darling.
Show your friends, smile. Smile.
How was she today?
It was okay, it was okay. Bye bye. Happy birthday.
Happy birthday.
Hi, good. Bye bye. Bye bye.
Hug teacher Connie.
Yeah. I love you.
<laughs>
นะคะ
See you tomorrow, okay? See you tomorrow.
Bye bye. Thank you. แล้วลีสนุกไหมคะวันนี้ เล่นกับใครบ้าง
เล่นกับไอ้ยักษ์หนุ่ม
แล้วเล่นกับใครอีก
เล่นกับอินเตอร์เบล
อิซาเบล แล้วได้เป่าเค้กด้วยไหม Did you blow cake?
ด้วย
Happy ไหม
แฮปปี้
Happy ค่ะ
แฮปปี้ค่ะมาหาจิงเกิลเบล
ไปหาจิงเกิลเบล จิงเกิลเบลร้องยังไง
จิงเกิลเบลจิงเกิลเบลจิงเกิล วันนี้แกยิงตัวไว้วันที่วันที่ที่บุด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 
แล้ว Happy Birthday ร้องยังไง
จิงเกิลเบลจิงเกิลเบล
ง่วงแล้ว ง่วงแล้วใช่ไหม อันนี้ก็คือจะเป็นกิจวัตรเวลาเลอาไปโรงเรียนเนาะ เพราะว่าหลังเลอาเลิกเรียนเนี่ยเลอาก็จะง่วงนอน กลับบ้านก็จะกินนมแล้วก็จะนอน สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เลอาในการไปโรงเรียนในวันถัดๆไปด้วยเนาะ เพราะว่าบางวันก็จะร้องไห้ บางวันก็จะไม่ร้องไห้ หวังว่าพรุ่งนี้จะไม่ร้องไห้ใช่ไหมคะเลอา พรุ่งนี้ร้องไห้ไหม เงียบ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามเราสองคน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย และบ๊ายบาย บ๊ายบายสิ บ๊ายบาย ยิ้มหวาน